ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่า อยู่ในสภาวะน้ำตาลต่ำ ต้องเพิ่มความหวานสักหน่อย อ่า กล้วยบวชชี เอ้ย บวชฟักทอง เอาสักสองทัพพีพอ ไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวน้ำตาลจะเยอะเกิน ปาโถ คือถ้วยใหญ่เลยเนาะ มาเด้อ มากินด้วยกัน อย่าโฟกัสหน้าผากนะจ๊ะ มันไม่ใช่จุดโฟกัสนะจ๊ะ หน้าผากนะ เฮ็ดเองเนาะ ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย พูดเนี่ยพูดตอดบักไงพูดนะ อืม ได้เติมน้ำตาลแล้วรู้สึกมีแฮง อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลย สะท้อนแสงดีมาก ดูแล้วยิ้มคือบาป เท่ากับบาป อืม แซ่บอยู่เด้อ เฮ็ดเองกินเอง แซ่บเอง อืม อืม แซ่บหลาย พอแล้ว พอแล้ว